สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Lomball Reaction นะฮะวันนี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างวันไหนก็ไม่ว่างนะครับ
ครับผม <laughs> ไม่แล้วอ่ะมึงจะจัดไม่เต็มระบบเลยก่อน
เต็มระบบนะฮะวันนี้อยู่เราสองคนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า
<laughs> ครับ
reaction วันนี้จะมีอะไรอย่ารีรอ ไปดูดิ
ตะโกนทำไม
จะดีดทำไมดีด
มีอะไร
เดี๋ยวตอนทำเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมึงหน่อยนะเหี้ยจะตบให้
ง่วง มีอะไรฮะ
มีลูกยิงของดาวเตะที่ฝากไว้ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีลูกยิงของคนที่แบบแม่งยิงลูกเดียวอ่ะในพรีเมียร์ลีก
จริงเหรอ
ตั้งแต่เล่นจนเลิกอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้
โอ้โห ตัดออกนะอันเนี้ยออกอากาศ โคตรโหดอ่ะ
ไปดูดีกว่า
อ่ะป่ะโปรตุเกส
ไปดู
โคตรแตก
Best Portuguese goals
ต้องมีหลุยส์ฟิโก้
I don't think on this type of free kick
พ่อมึงโก้
โอ้
conversion rate
คริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหลูกนี้โคตรสวยเลย
แน่นอน ยิงปอดมัดปอดมัด
In the top corner.
เยี่ยซ่าแต่ลูกนี้แม่งสวยมากนะผมโคตรชอบเลยยิงอย่างเงี้ยแม่งแบบ
He's a gift from heaven, isn't he?
ผมซ้อม 10 ปีอ่ะ
He is
เหรอ
ได้ลูกหนึ่งอ่ะ
นี่คือไฟนะ
แต่ลูกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกที่แบบโคตรเด็ดเลยนะคือแม่งไซส์แล้วก็ นี่มีใคร เบอร์นาร์โดซิลวา
ก็ ลูกแบบเมื่อกี้ผมว่าสุดแล้ว
ใช่ไม่มีแล้ว
แล้วก็ทำไม่ได้
บ่อย
คือโรนัลโดอาจจะทำได้นะ
ก็หลังจากนั้นมันก็ไม่มีอีกแล้วนะที่จะเข้าแบบเนี้ย
ไม่แต่ว่าตอนอยู่มาดริดอะแม่งยิงอย่างเงี้ยโคตรเยอะเลยนะ
ยิง ใช่ใช่แต่มันจะเป็นแบบลูกแบบไกลหน่อยมันจะไม่ได้สวยแบบเนี้ย
เหม็นตดใครวะ
ยังถามอีกเหรอ
นี่แต่เบอร์นาร์โดซิลวากำลังจะมาแล้วไปดูดีกว่า
อ่ะไป
Missed out De Bruyne.
บาร์โดซิลวา
ยังไงยังไง
Bernardo Silva,
ไอเนี่ย
who scores exquisitely.
โอ้โห คือมันเป็นคนเหมือนทักษะไม่ได้มีอะไรนะแต่แม่งเล่นแบบคลาสสิก
ใช่
Gorgeous Manchester City goal.
มันเหมือนมันเล่นจังหวะรู้จังหวะในการเล่นอ่ะ
ง่ายๆดี
เดาทางยาก
ครับ
แต่ทรงจะคล้ายๆเมสซี่นะแต่มันจะไม่ใช่ตัวที่กระชากลากเลยแต่ว่ามันจะแบบปัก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 ตบจังหวะเงี้ยยิง
อื ม อ่ะไป
สวยสวย
Makelele.
เตียโก้โอ้โหนี่แม่ง
เตียโก้
Thiago.
อุ้ย
ยิงแมนยูนี่หว่า
ใช่
คือมันไม่เกิดนะ
มันทำไมมันไม่ค่อยดังแต่มันก็เล่น
แล้วมันก็ย้ายไปอะไรมิลาน ไปอยู่มิลานด้วย
โอ้โหยังไงเนี่ยยิงแบบคริสเตียโน่เลย knuckleball อ่ะ
เออ
ยิงเหมือนผมยิงญี่ปุ่นเลยลูกอย่างเงี้ย
ล่ะ มึงถามจริงชีวิตมึงคุยได้เรื่องเดียว
<laughs> ไอ้เหี้ยก็ยังไม่มีใครทำลายสถิติกูได้
ฮะ
อาร์เตต้าปะเนี่ยไม่ใช่ใครอ่ะ
เดี๋ยว
เดส ออกมา
Chance for a shot and a goal!
อุ้ยมีมาอยู่อีกแล้วว่ะ ลูกนี้ผมเคย
What a goal
ไอ้นี่ก็ติดทีมชาติโปรตุเกส
เห็นเลย
thunderous strike.
แต่กองหน้าโปรตุเกสอ่ะแม่งไม่ดีสักคน
แป๊บเดียวปะ ไม่ดี
มันจะดีอยู่คนสองคน
ใช่ก็มีไอ้คริสเตียโน่เลยเนี่ยคนเดียวแม่งถึงเล่นถึงทุกวันนี้ยังไม่เลิกสักที
ไอเปาเลต้าไงแต่ก่อน
ปาเลต้าดี
ดีเหรอ
ดีปาเลต้าดี
แต่ก็ไม่มีอีกแล้วนะมีตัวนึงที่มันยิงในรอบไอ
นูโน่โกเมส
ไปไหนแล้ววะ
โอ้เลิกไปแล้ว
โอ้เลิกไปแล้วเลิกไปแล้ว
เลิกเลยเหรอทำไมอ่ะ
แก่แล้วนูโน่โกเมสแก่แล้ว
อายุ 80แล้ว
ตัวดำเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไอตัวดำอ่ะนะตัวดำๆอ่ะนะ
ไม่ใช่
ตัวดำดิที่มันยิงยูโรอ่ะ
อ๋อตัวดำไม่ใช่ตัวดำ
ยิงนัดชิงยูโรอ่ะ
ไอ้นี่ไง
เอแดนั่นมันเอแด
ไอแด
ไปอยู่ไหนละ
ไม่รู้มึงจะถามทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอเฮียเขาอยากรู้
แม่งมันเล่นอยู่เอแดไอ้ห่
อันนี้
ไปลูกต่อไปสิ
อ๋อนี่รามิเรสเนี่ยเก่ง
ตอนแรกผมชอบมากนะ
เฮ้ยมันจะอ่านชื่ออะไรนะลาอูล
ราอูลเมเรเลส
เมเรเลส
แต่มัน
เมเรเลส
ปัญหามันคือมันเล่นไม่สม่ำเสมอ
ใช่ใช่
แล้วเสียง่ายเสียบอลง่าย
สามนาทีสี่มันใช่
It's a beautiful goal.
คือ
อันนี้มันแต่ว่าแล้วแต่มันก็ย้ายไปเชลซีมันก็ยิงอยู่นะใช่ไหมตอนไปเชลซีนี่มันมาเชลซีก่อนว่าหรือว่าไปลิเวอร์พูลก่อน
มันไปเชลซีด้วยเหรอ
ไป
ไปไป
เอาไป ไม่แต่ว่าคือมันเป็นคนคือตัวเล็กใช่ไหมเหมือนทักษะดีแต่แบบไม่แน่นอน
ใช่ ถ้าผมจำไม่ผิดอะผมมันน่าจะเก่งลูกแบบลูกเติมจากแถวสองเข้าไปจอง กองจากกองกลางเข้าไปอ่ะเออแล้วมันเก่ง
อืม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  อืม
แต่ว่ามันก็ที่พี่บอกอะมันไม่สม่ำเสมอแล้วฟอร์มมันก็จะแบบดีขึ้นไม่ขึ้นขึ้นลงลงทุย
อืม คุณมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไป
<laughs> ใครครับใครใครใคร
เปโตรเมนเดส
เฮ้ย กองหลังเหรอเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่กองหลัง
นี่คือทีมอะไรเนี่ย
พอร์ตมัด
จำไม่ได้แล้วว่ามันเคยมามีแป๊บเดียวเองมั้งเนี่ยคือตัวนี้ยิงสวยว่ะ
โอ้
โดนของเบนเทเชอร์ไงสลบเลยอะ
อ๋อ
จำได้ไหม
นึกออกแล้วเบนเทเชอร์ตอนวิมเบิลดันตอนไอ้เหี้ยตอนยุคไอ้
อ๋อ
แมนซิตี้อ่ะ
เบนเทเชอร์ที่ย้ายเอ้ยแมนซิตี้เหรอย้ายไปแมนซิตี้เบนเทเชอร์ เออ
ใครวะ
เบนเทเชอร์แบ็กซ้าย
ไม่ จำไม่ได้นะนี่แล้วกระชากไปอีกแล้วไอ้
ไอ้ตัวเนี้ยก็เหมือนจะดีนะเอาจริงนะ
ไอ้ ไอ้เหมือนไอ้ มาเลเลสเนี่ยแหละ
ดู ตัวใหญ่
อ๋อ แต่มีช่วงพีคๆหนึ่งก็ช่วงชุดนี้แหละช่วงที่ชุด AIG เนี่ย ที่แม่งแบบมันเล่นดีๆอ่ะ
คือพอตอนมันไม่มีโรนัลโดอยู่ผมคิดว่ามันจะฉายแววนะ
เออมันก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ผมว่าเหมือนมันต้องเล่นกับโรนลโดมากกว่าว่ะ
ไม่ได้
แล้วมีจำว่าที่เล่นทีมชาติโปรตุเกสแล้วมันมาแย่งโรนลโดยิงอ่ะแล้วแม่งออฟ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไซด์ไอ้เหี้ยโรนลโดด่าที่
แล้วกลายเป็นล้ำหน้า
โรนล
ผายเลยอะ
โดด่าพ่อด่าแม่เลยอะ
<laughs> มึงก็ปล่อยไปมันเข้าแล้วไอ้เหี้ย
แม่งล้ำหน้าฮะของเล่
เออแล้วมันไปเตะกันล้ำหน้า <laughs> ไอ้โคตรตลกเอ้ยนี่เดโก้นี่
นี่คือโคตรเก่งเลยนะ
อันนี้เก่งมาก
แต่ตอนไปอยู่เชลซีไม่เท่าไหร่แล้วปะ
เฉย
ตอนแรกมันอยู่ที่ไหนมา
บาซ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ก่อนบาซ่าเนี่ย
ๆปอโต้
ปอโต้ไปเอ้ย
โคตรเก่งเลยปอโต้เนี่ย
มันเก่งมากตอนปอโต้ใช่ใช่ใช่
สวยสวยเมื่อกี้สวย
ทีเด็ดทีเด็ด
รูเบนเนเวสโอ้ไอเนี่ย
นี่ล่าสัตว์เลย
ยุคของโปรตุเกสตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกก็คือวูฟ
ใช่
ราอูลฮิมิเนสเปโดเนโต
ครับ ไอตัวเล็กอีกคนนึงอ่ะ
มีใครวะ
เมาลินโยอะไรวะ กองกลางชื่ออะไรตัวเล็กๆอ่ะ
เจ้ามูตินโญ่
จามูตินโญ่
จามูรินโญ่เออ
แต่จามูตินโญ่อายุเยอะแล้ว
แล้วก็ลุยปาติซิโอไง
โกง
เออเก่งเก่ง
ดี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 
โอเค
อ๋อริคาร์โดเปเรล่าของเลสเตอร์นี่คือโปรตุเกสเหรอ
yes
อ๋อเหี้ยเข้าใจว่าเป็นอังกฤษมาตลอด
บ้าชื่อก็บอกอยู่โอ้โหเหี้ยล็อกตรงนี้ อือหือยิงเนียนกริป
นี่แบ็คนะ
นี่ไงในจอ
ยิงเข้านะ นี่เหมือนอยู่ตำรวจเลยมันอยู่ตำรวจหรือเปล่าวะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหแม่งล็อกโอ้โหแล้วยัดเสาแรกเลย
เฮียยิงหลอกด้วยยิงไม่จริงๆมันยิงเสาสองนะแต่ว่า
อันนี้
ชอบตรงไหนสุดชอบ
มันแปลก
คือ
ตรงไหนสุด
ชอบโรนลโด
หู เออชอบโรนลโดชอบลูกไอ้นี่คนหนึ่งอะไรนะไอ้ผมยาวๆเชลซีอะเตียโก้
เดโก้
เตียโก้
อ๋อเตียโก้
ที่ยิงแมนยูอ่ะ
นี่ผมยาวๆ
เออตัวที
เอ้ยที่มันยิงแมนยูไง
เดโก้เออแต่เตียโก้ก็สวย
เตียโก้คันตาร่านะ
ใช่ อ่ะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูอันต่อไปเป็นอะไรนะลูกยิง
ลูกเดียว
หนึ่งลูกหนึ่งเดียวในพรีเมียร์ลีกของนักเตะคนนั้น
เออ ใช่แต่
มัน
อยู่มา 400
สวยแต่สวย
คืออะไรวะเป็นกองหลังเนี่ยเหรอ
กว่าปี กองหน้านี่แหละ
บางคนก็เป็นกองกลางนะ
บ้าเปล่าวะ
กองหน้าอยู่10 ปียิงลูกเดียวไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียไม่น่าเล่นเลย
อ่ะไป
เขาเหรอ
มึงอะ เอริกเอ็ดแมนโอ้โหสเปอร์
ใครวะเนี่ย แบ็คซ้ายเหรอนี่เหรอ
มึงอย่าบอกนะว่ายิง
เฮ้ย
เชี่ย
โอ้ยิงลิเวอร์พูลด้วยที่โคตรสวยเลยสัตว์
วาย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ดิมันยิงสวยเวลาฮุกอะมึงดูดิไม่ได้แรงนะแต่แบบเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
ไอ้เหี้ยแต่คลาสสิกคือ
ลูกเดียวเนี่ยยิง
เออ
ลูกเดียวแล้วยิงลูกอย่างเงี้ย
กูยังไม่รู้จักชื่อมันเลยนะ
เออ
เอริกเอ็ดแมน
เป็นแบ็คเป็นแบ็ค
แต่ไม่
เป็นไง
ทรงก็ไม่ได้ยิงอะไรอย่างนี้นะ
ใช่เอาพี่
เออ
คือถ้า
ดูเลยมันแรงที่ไหนอะ
ทั้งชีวิตแม่งยิงแค่ลูกเดียวในพรีเมียร์
<laughs> น่าจะเป็นคนที่แบบ ไม่ใช่สายยิงเลยอะ
เออเป็นสายแบบเออ
สายแบบเคาะเคาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋ออ่า สวยไหมสวยไหม
สวยมากถือว่าสวยมากยิงลิเวอร์พูลด้วยเมื่อกี้
ไปต่อ ชิคติโอ ชิคติโอเต้โอ้โห
เฮ้ยแต่มันอยู่
เฮ้ยอันนี้ลูกเดียวเหรอ
เออก็ดูยิงเยอะนะ
เดียว ลูกเดียว
ตัว
ที่เคยมีข่าวแมนยูป่ะ
เล็ก
ใช่แต่เสียชีวิตแล้วนะ
ๆเอ้าใช่เหรอคนนี้ที่ตายแล้วเหรอ
เออใช่ใช่ใช่เป็นอะไรนะหัวใจวายเออใช่
เอาเหรอ
ผมจำได้มีข่าวแมนยูอยากได้
อืมใช่ขยัน
แล้วตอนหลังมันไปอยู่ทีมอื่นป่ะ
อารมณ์เหมือนกองเต้อ่ะ
ไปจีน ไปจีน
อ่าใช่แล้วไปเสียชีวิต
เสียชีวิตที่จีน
อ๋อ
โอเค
เฮียมันก็ชื่อมันก็ดูเหมือนยิงเยอะอยู่นะ
อืม
ไป
มืออะไร
กูเกิลมาติน่า
ลูกนี้สวย
กูเกิลมาติน่า
อันนี้มันมาแป๊บเดียวใช่ป่ะ วิ
เดี๋ยวจะยิงหลังประตู
สวยว่า ไอ้นี่มันยิงเหมือนตอนนั้น
นี่ดู
สวยไหม
โอ้โห
อุ้ย
เป็นไงลูกนี้
เหมือนไอ้ปาวานนะที่มันยิงไงเชลซีอะเชลซีอะ
ปาวานเฮียอะไรปาวา
ปาวา
แล้วก็เฮียก็เอาเข้าใจง่ายๆอะมึงจะต้องยากทำไมอะ
ฝรั่งเศสไปบอลโลกใช่ไหม
ปาวามันไม่ใช่ปาวามันอยู่น้ำลึก
นัดชิงไง ปาวาน
อ้าวร้องเพลงดิ
ปาวา นี่คือมึงไทยไหมให้อยู่
เฮ้ยภาษาเกาหลีอะ
อ้าวไป
อังเดรสเดอาร์สโตร ใครไว้เฮียมาตอน
เดเล็กซันโด
อาร์เจนตินา
ไอ้นี่คือถ้าในเกมโคตรเทพนะลิเวอร์เพล
วิ อ๋อ
ดาเล็กซันโด
อ๋อ อ๋อก็ลูกเดียวเลยแต่มันคล่องมากเอาแต่ได้แป๊บ
เดี๋ยว เล่นเล่น10 กว่านัดเอง
นี่อยู่ใครโบตันใช่ปะ
เดียวนี่ โบตัน
พอสมัตเหรอ
อ้าวเฮียสวย
คือไม่มันอย่างดาเล็กซันโดไม่น่าเชื่อนะว่า playmaker เลยนะ
เออ
แต่มันมา10 กว่านัดไง
แต่มันไม่เล่นแป๊บเดียวไงพี่
อ่ามาเล่น10กว่านัด
เออถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้เล่นแป๊บเดียวแล้วไปเลย
10 กว่าลูกเดียวเหรอ
ใช่มันอาจจะ assist ไป700กว่าลูกนะไอ้สัตว์
เฮียก็เยอะนะ
อ่ะ
playmaker
โอเคไป
ยูเซฟซาฟรี
เอาดิ
นอริช
แต่พวกนี้เหมือนไม่ค่อยได้ยินชื่อเลยว่ะ
ไม่ค่อยแล้วแม่งต้องยิงไก่ทั้งนั้นเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ มันยิงได้ไงวะคือโดยปกติแล้วคนที่มันจะยิงไกลได้มันต้องเป็นคนที่มั่นใจในการยิงของตัวเองพี่นึกออกป่ะแล้วมันต้องยิงบ่อยๆ
ไม่ หรือไม่ก็อาจจะพวกนี้ก็คือก็ฟุกอะพูดตรงๆถูกปะล่ะ
เออเอ้ยมึงว่างยิงแม่งเลย
ก็ต้องอย่างนั้นอะ
คืออาจจะทดลองมาหลายครั้งแล้วแต่เพิ่งสำเร็จปุ๊บลูกนี้ไง
เออ
เฮียเฮ้ย
อ่า
แม่งยิงสวยทุกคน
ไซมอนคอก
Cox now Shorey.
ลูกบอง
ถ้าเป็น COCK โคตรเจ๋งไซมอนคอก
ไม่ต้อง
Simon Cox!
ดูดิแต่ละคนเนี่ยมันยิงแต่ละลูกเนี่ย
แบ็คขวาไม่ไซมอนคอกเนี่ย
What a way for Simon Cox to score his first Premier League goal!
<laughs> คืออะไรมึง ถามหรือมึงบอกหรือมึงอะไร
กูนึกอยู่ โอ้แม่ง
เหี้ยโคตรสวยเลยว่ะแม่งเข้าหน้าต่างเลย
สวยสวยสวย
ไอ้พวกนี้จริงๆเหมือนที่พี่บอกแม่งจะมานานๆมาทีนึงแม่งก็ฟุก
ใช่ และกลายเป็นลูกที่จดจำเลย
เออยิงแบบสวยๆคริสเดวิดเนี่ยเหรอ
ใครวะเนี่ย
ฟูแลมฟูแลม
คริสเดวิดคือใครไม่รู้จักเลย
แบ็คเหรอ
ดูดิ
ไอ้
<laughs> ลูกแรกลูกเดียวดู
ไม่มันเหมือนแบบเป็นลูกยิงนอกกรอบลูกเดียวที่เล่นในพรีเมียร์เลยนะเพราะทุกคนแม่งยิงนอกกรอบหมดเลย
เออ
เออ
ใช่ก็คือลูกเดียวอย่างนั้นเลยอ่ะจับผีจับยัดอ่ะ
เนี่ย เอาไอ้นี้ก็ไม่คุ้นอีกจอห์นเจนเซ่นใครวะเนี่ย
อาร์เซนอลปี
อาร์เซนอลเหรอ
อาร์เซนอลตอนไหนวะ
94ปี 94
วินเทอร์เบิร์นเนี่ย
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย <laughs> ชุดแชมป์ปะเนี่ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ใช่94
เฮ้ยแต่มันเป็นใครทำไมไม่รู้จักวะ
จอห์นเจนเซ่นไม่รู้จักเลยใครวะ ไม่รู้จักจริงไม่รู้จักจริงแต่แม่งก็ยิงสวยจริง
เหี้ย เออแต่ไม่ยิงสวย
เอ๊ะ
ใครยิงลิเวอร์พูลอีกแล้วมาเร
ดู
มาติยอฟสกี้ของเรดดิ้งวะเนี่ย
ใช่ใช่
ใครอีกวะ
นี่ไงห้ำเลย
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยเฮ้ยลูกนี้สวยว่ะ
เออลูกนี้ไม่จับเลย
เฮ้ยลูกนี้สวยว่ะ ลูกนี้สวยเลยเฮ้ยผมจำไอ้ตัวเล็กๆนั้นได้ไอ้ตัวเล็กๆผมยาวนั่นใครวะ
มาติยอฟสกี้มาติยอฟใครวะ โหนี่ไม่รู้จักจริงแต่แม่งก็ยิงไกลอีกนะมันเป็นอะไรวะมันไม่มี
โอ้โหแต่ละคน
tap in อ๋อถ้าพวก tap in มันจะเป็นพวกกองหน้าหลักๆ
พวกกองหน้าจะเข้าอยู่ข้างในไงเออ
โอเคไป
พวกนี้คือแบบข้างนอก
ช่องมิเชลเซรีโอ้ยที่นี่ซื้อมาแพง
จริงเหรอ
แต่แม่งเล่นหมาไม่แดกซื้อมาจากน้อง
นานยัง
ไม่นานอันนี้ไม่นานปีก่อนนะ
อ๋อนี่ไม่เออไม่นานไม่นาน แล้วเล่นหมาไปไหนแล้วไปอยู่ไหนตอนเนี้ยเล่นอยู่ยังอยู่บ้านกับโคแลม
ชอบลูกใครชอบลูก
ผมชอบไอ้ลูกเนี่ยมาเตซัสกี้อ่ะ
ผมชอบนี่ที่ยิงไซก้อยอ่ะ
อ่า อ๋อ
เออ
ตันนะ
เออไอ
ชื่ออะไรนะ
เออสวยสวย
ชื่ออะไรนะไอ
แฮปตันอ่ะชื่ออะไรไม่รู้
ชื่อใช่ใช่
ชื่ออะไรไม่รู้
<laughs> อะไรไอโคโซนา
แต่สวยแต่สวยแต่ว่า
เออเนี่ย
คูโก้มาติน่า
เออคูโก้มาติน่าเออเนี่ยโอ้โหแต่นี่สวยจริงว่ะดูข้างหลังโคตรสวยเลย
ก็ แต่มันก็น่าสนใจนะตรงที่ คนที่ยิงมันก็ต้องยิงกาคือเหมือนในพวกที่ไม่เขาเรียกอะไรนะ
เชี่ย
ความน่าจะเป็นคือพวกที่ไม่มี skill ในการทำประตูอะเวลาลูก
เออ
set piece ลูกไหน
ไม่มีโอกาสเออไม่ได้อยู่ข้างในมาอยู่ข้างนอกมารอแบบรอเล่นเกมรับอย่างเดียวอะไรเงี้ย
มันจะอยู่ข้างนอกถูกป่ะ มันอยู่ข้างนอก ใช่ทีเนี้ยมันก็เลย
เหมือนมันอ่ะหมันก็ยิงแม่ง
เห็น
เออ
เลยอะไรเงี้ย
เป็นลูกยิงไกล
เออแล้วไม่มีใครเข้าไงแต่อย่างเงี้ยพวกกองกลางที่เป็น playmaker อะประหลาดใจไหมว่าทำไมมันยิงลูกเดียวเนี่ยแต่ที่นี่บอกบางบอกมันเล่นแป๊บเดียวไงเออ
มาเล่นน้อยมาเล่นน้อย
นะ
โอเค
เออเออ
ฮะอ่ะนี่ก็เป็น Lomball Reaction นะฮะคุณผู้ชมฮะที่นำมาฝากกันแล้ววันนี้ก่อนจากกันนะฮะต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนี่นะ
ครับผม สปอนเซอร์ของเราครับ
Snazzy
Snazzy
Hey baby Snazzy you know yeah
มีช็อปอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9นะครับฝากไปติดตามกันด้วยนะครับไปซื้อกันได้
ใช่แล้ว ถูกต้อง นะฮะอ้าววันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ฝากกด
ครับผม
subscribe กันด้วยนะจ๊ะตอนนี้
จ้ะ
ใกล้จะ 20,000 แล้ว 17,000 18,000 แล้ว
หมายถึงตังค์เหรอครับ
เงิน
สวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบายบ๊าย
บสวัสดีครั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 บ
บาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอก
ยังไงกัน
แฟนๆของ Lomball นะฮะตอนนี้เนี่ย Lomball ของเราเนี่ยนะ
ครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย Lomball นะฮะ Subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
Subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม